สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสไลรัตน์กรวิภาพัฒน์นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการจัดกระถางดอกไม้แห้งนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ในการจัดกระถางดอกไม้แห้งนะคะ หรือแจกันดอกไม้แห้งเราก็ต้องเตรียมนะคะ ตัวกระถางนะคะ อาจจะเป็นเซรามิกนะคะ หรือว่าเป็นพวกกระเบื้องก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวฟอร์ลโฟมตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปคือตัดตามแบบรูปทรงนะคะ ลักษณะเวลาซื้อมาก็จะเป็นก้อนแบบนี้ก้อนยาวๆนะคะ เราก็ต้องมาตัดแบ่งตามขนาดของตัวกระถางหรือแจกันนะคะ ใส่ให้ได้เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วก็ จะมีครีมนะคะ ไว้สำหรับตัดก้านนะคะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ดอกไม้เนี่ยเราก็จะซื้อมาเนี่ยจะเป็นช่อใหญ่หรือช่อเล็กหรือช่อโหลก็ได้นะคะ อย่างนี้จะเป็นช่อแบบ 18 ดอกนะคะ เราก็ต้องเลือกตามแบบลักษณะที่เราจะนำมาจัดเนี่ยเราจะมีแบบคิดไว้ในใจแล้วว่าเราอยากจะจัดประเภทแบบไหนนะคะ ก็จะมีเป็นใบเตยลายนะคะ แบบนี้นะคะ ใบเตยลาย มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นประเภทของพวกใบที่เรานำมา ประดับตกแต่งเนี่ยจะมี 3 อย่างนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ มีใบใหญ่ใบเล็กนะคะ ใบลาย แล้วก็อันนี้จะเป็นกิ่งไม้แห้งจริงๆนะคะ แล้วก็มีพวกแบบเถาวัลย์งอกออกมาด้วยนะคะ อันนี้กิ่งไม้แห้งจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกไม้แห้งจริงๆด้วยนะคะ สีสันเนี่ยเราก็เลือกให้เข้ากับไอเดียในการที่เราจะนำมาตกแต่งนะคะ ส่วนตัวนี้ จะเป็นลวดจริงๆนะคะ แต่ว่าเราทำเป็นเลียนแบบเป็นสีน้ำตาลธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะใช้ท่อ PVC เนี่ยดัดออกมานะคะ ให้ออกมามีลักษณะคล้ายเหมือนหนวดของตัวนี้ ของหนวดตัวธรรมชาติจริง พอดัดเสร็จปั๊บมันจะเหมือนของจริงเลยนะคะ คล้ายของจริงเลยนะคะ ดอกไม้เนี่ยเราก็จะเอามานำตัดแยกนะคะ ในกระถางนี้เราจะใช้เนี่ยก็เป็นกุหลาบประมาณ 5 ดอกนะคะ เราก็ตัดออกมาเป็นช่อๆ แล้วก็ในส่วนของใบหรือส่วนประกอบที่มากับช่อเนี่ยเราก็จัดเขาให้เรียบร้อยก่อน ดัดก้านให้ตรงก่อนนะคะ เลือกตามขนาด ลงไปนะคะ แล้วก็จะมีปืนกาวไฟฟ้านะคะ พร้อมแท่งกาวนะคะ เท่านี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจัดกระถางดอกไม้แห้งกันเลยนะคะ เราก็จะนำนะคะ ดอกแรกนะคะ ก็คือจะเป็นในแบบที่เราทำเนี่ยจะสูงนิดนึงนะคะ เราจะปักลงไปตรงกลางนะคะ ให้สูงที่สุดนะคะ อยู่ตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็จะนำดอกที่2นะคะ ใส่เข้าไป นะคะ ทางขวามือเสียบให้ต่ำลงมานิดนึงนะคะ ก็คือให้อยู่ในลักษณะ ประมาณต่ำกว่าดอกแรกนั่นคืออยู่ใต้ระดับของก้นดอกแรกนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ดอกที่3นะคะ เราก็จะเสียบให้ต่ำลงมาจากดอกที่2และดอกที่1นะคะ ดอกที่4นะคะ เราจะลูดไอ้ตัวนี้ลงมา ดอกที่4เนี่ยเราจะเสียบอยู่ประมาณต่ำค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะคะ อยู่ด้านหน้าตรงกลางนะคะ ดอกที่5เนี่ยเราจะเสียบตะแคงด้านข้างนะคะ เสียบด้านข้างจะเป็นค่อนข้างจะนอนนิดนึงนะคะ ทรงออกมาก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำตัว เถาวัลย์แห้งนะคะ เป็นไม้แห้งตัวนี้นะคะ มาใส่เป็นองค์ประกอบด้านหลัง เราก็ดูก่อน เราอาจจะทำเป็นลักษณะ3ขนาดนะคะ มีสูงมีต่ำนะคะ 3ขนาด เราก็ดูตัวธรรมชาติของไม้นิดนึงว่าเวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ย ธรรมชาติของไม้เนี่ยเอ็นไปทางไหน ความสวยงามนะคะ ลักษณะการจัดดอกไม้แห้งแบบนี้นะคะ จะจัดเป็นลักษณะให้เหมือนแบบว่างานศิลปะนิดนึง คือเป็นแนวแบบอาร์ตนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็ใช้ตัวพวกนี้เข้ามาช่วยด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวลวดตัวนี้ค่ะ ลวดตัวนี้นะคะ มาดัดรอไว้นะคะ ด้วยการนำท่อ PVC นะคะ มาพันก้านตัวนี้ค่ะ แล้วก็ม้วน ให้เหมือนธรรมชาตินะคะ เหมือนเป็นกิ่งไม้แล้วมีหนวดมีเถาวัลย์อยู่ด้วยนะคะ ออกมาจะคล้ายเลยนะคะ แล้วก็ดัดนิดนึง นะคะ เวลาเรามาใส่เนี่ยเราเพิ่มเข้าไปในองค์ประกอบของตัวกิ่งไม้แห้งตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ทีนี้ในส่วนของถ้าเกิดเรามั่นใจว่าตำแหน่งโอเคแล้วใช้ได้แล้วเราก็จะยิงกาว ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะนำใบเตยลายนะคะ มาตัดตรงโคนเนี้ยค่ะ เฉพาะตรงส่วนที่ใบนี้ใช้กรรไกรได้ไม่ต้องใช้คีมนะคะ เพราะเราไม่ได้ตัดตรงกลางลวดเขานะคะ ให้เป็นลักษณะปลายแหลมแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเพื่อที่จะสะดวกในการที่เราเสียบเข้าไปในกระถางหรือแจกันได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดัด นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของใบ ดัดให้โค้งอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เสียบ ส่วนของใบเล็กเนี่ยเราจะเสียบตรงส่วนของด้านข้างที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไป ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใบใหญ่เนี่ยเราก็จะดัดให้โค้งอย่างเงี้ยนะคะ โค้งแบบนี้ แล้วก็ จะเสียบเข้าไปที่ด้านหลังนะคะ เราดัดเขานิดนึง แล้วก็จับเสียบเข้าไป นะคะ อันนี้จะใส่ที่ส่วนของด้านหลัง นะคะ ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าจะเป็นแนวนอน ด้านหลังก็จะเป็นแนวตั้งนะคะ ได้เป็นลักษณะเสร็จอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ จะนำใบไม้ที่เราใช้ตกแต่งเนี่ยเราจะเอาส่วนที่เป็นยอดๆนะคะ พวกนี้นะคะมาใส่ก่อนมันจะมีประมาณ4ช่อนะคะ มีสีอ่อนสีเข้ม ในส่วนของที่ยอดค่อนข้างจะยาวนิดนึงเนี่ยนะคะ เราเอาไว้เสียบตรงกลางกับตัวด้านข้างนะคะ ตรงนี้เราก็เสียบเข้าไปที่ตรงกลางตรงนี้ อันนี้เสียบด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ ตัวที่เป็นยอดนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เราก็จะนำตัวนี้ที่มีใบสองสีนี่นะคะ เสียบเข้ามาที่ด้านข้างใส่เข้าไป จากนั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกไม้แห้งนะคะ เราก็จะเสียบเข้ามาที่ด้านข้างตรงนี้ อันนี้ก็คือองค์ประกอบในการจัดเนี่ยบางทีเราต้องดูสีด้วยว่าไปด้วยกันได้ไหมนะคะ ลักษณะรูปทรงนะคะ หามุมมองนะคะ มองดูด้วยว่าตรงจุดไหนเป็นข้อบกพร่องเราก็ต้องแก้นะคะ แก้เข้าไป ให้เหมาะสม แล้วก็จะนำใบไม้ใหญ่นี่นะคะ มาเสียบด้านหลังนะคะ เลือกใบที่อยู่สูงนิดนึงนะคะ มาปิดด้านหลังนะคะ แล้วก็ ด้านข้างนะคะ ตำแหน่งก็จะต่างกันนี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้กระถาง นะคะ เราก็จัดหามุมมองเสร็จนะคะ ก็จะได้เป็นแจกันดอกไม้แห้งแบบนี้นะคะ วัสดุนะคะ วัตถุดิบต่างๆที่เราซื้อเนี่ยก็ซื้อได้ที่สวนจตุจักรนะคะ ก็จะมีโซนที่เป็นขายดอกไม้ประดิษฐ์ ดอกไม้แห้งนะคะ กระถางแจกันทั้งหลายนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้แจกันดอกไม้สวยๆที่เหมือนธรรมชาตินะคะ ราคาต้นทุนจะอยู่ที่ 150 บาทถึง 180 บาทนะคะ เราสามารถจำหน่ายแจกันดอกไม้นี้นะคะ ได้ในราคา 350 บาทนะคะ ถึง 400 บาทเลยนะคะ
เกิดเป็นคนไทยเรามีภาระร่วมกัน จะต้องขยันรวมพลังเพื่อชาติไทย กระทรวงแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจ ให้แรงงานไทยก้าวไกลเป็นสากล